สวพอุบลช่วยประชาชน
ครับสวัสดีครับผม
อ่า สวัสดีค่ะ ท่าน ท่านสวป ท่าน ท่านพันตำรวจโทวรจักรจันทาทองถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับสวัสดิ์ปรับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เอ๊ะ ในเรื่องของ ของรถนะคะที่ ที่ตกถนนนะคะท่านคะ จริงๆ อันนี้ต้องเป็นงานจราจรไหมหรือว่ายังไง แต่ว่าในฐานะที่ดูแลพี่น้องประชาชนในภาพรวมด้วยค่ะ
อือฮึ
ท่านท่านพอทราบค่ะ
ก็จริงๆแล้วอ่า การตกถนนมันก็เป็นเป็นเป็นเฉพาะอ่าบางพื้นที่นะฮะคือคือ
ค่ะ
คือโครงสร้างของถนน
อืม
อ่าจะเกี่ยวกับก็ก็เกี่ยวกับการจราจรคือการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ แล้วใน ในกรณีแบบนี้เรา เรามีการดูแลยังไงได้ไหมคะ เพราะว่าถนนมันก็ถือว่ามันแคบเนาะ แล้วก็มีหญ้าขึ้นรกค่ะ ก็เลยส่งผลอาจจะมีความเสี่ยงทำให้รถเสียหลัก แล้วก็ตกไหล่ทางได้ ตกถนนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้มีโอกาสไปดูที่เกิดเหตุนะครับก็
ค่ะ
ที่ดูแล้วนะครับก็เสี่ยงนะครับอันตรายจริงๆนะครับก็เพราะว่า
อืม ค่ะ
เป็นคอนกรีตเป็นพื้นคอนกรีตกว้างประมาณสี่เมตร
ค่ะ ค่ะ
กว่าๆนะฮะทั้งหมดนะครับเป็นเป็นรถ
ค่ะ อืม
ทิศทางสวนกันได้นะครับ
อืม พอดีเลย สวนกันได้แบบพอดี
สวนกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดกันตกไหลถนนฝั่งนู้นซึ่งลึกประมาณ
ค่ะ
เกือบเมตรนะฮะเกือบเมตร
อืม ค่ะ อันนี้เป็น เป็นทุกจุดเลยไหมคะ ท่านสารวัตร
อืมไม่ฮะเป็นเป็นเฉพาะจุด ช่วงระยะประมาณแปดสิบเมตรครับจากถนนใหญ่
อ๋อ
เข้าไปทางทางบ้านแขมนะครับเป็นซอย
อืม ค่ะ ก็ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ครับก็คือก็คือเจ้าของที่ตรงนั้นเนี่ย เขาเขา เขาไม่ได้ดูแลพื้นที่ครับเพราะว่าพื้นที่มัน
ค่ะ
ต่ำกว่าพื้นถนนนะครับ
อืม ค่ะ
พอพอมันต่ำกว่าพื้นถนนแล้วมันเป็นมีคลองเนี่ยมันก็เขามาทำถนนนะเชื่อว่าได้เป็นการทำถนนภายหลัง
อันนี้เป็นที่สาธารณะนะคะ
ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ตรง ตรงที่มันตกอะค่ะ เป็น เป็นที่สาธารณะ เอ๊ย ไม่ใช่ เป็น เป็นที่ส่วนบุคคล
เป็นที่ส่วนบุคคลนะไม่ใช่ที่สาธารณะครับ
อ๋อ เป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ
ครับ
แล้วในวันที่เกิด
ก็
ค่ะ ท่านสารวัตรในวันที่เกิดเหตุเนี่ยที่บอกว่าท่านไปดูเนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุอะไรคะที่ทำให้เขาตก มีการเบียดกันหรือว่ายังไงอะคะ
น่าจะเบียดกันครับ
ค่ะ
คือหมายว่ารถ อ่า มันมีรถสวนมานี่เบียดกันตกแน่นอนฮะตกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ค่ะ บ่อยไหมคะ แบบนี้บ่อยไหมคะ เหตุการณ์แบบเนี้ย
อืมอ่าเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งได้ยินสองสองรายเนี่ยฮะสอง
อ๋อ เหรอคะ
ครั้งครับครับ
อืม แสดงว่าคนขับเนี่ยต้องระมัดระวังมาก ๆ เลย ถ้าเกิดว่าผ่านจุดนี้เนาะ
ครับเมื่อวานผมก็ขับไปดูอีกรอบก็ก็ต้องเลี่ยงๆดูว่ามันจะเหตุเหตุผลที่บอกว่ามีหญ้ารกเนี่ยตรงตรงบริเวณเนี่ยทำให้อ่าไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันมันมีอ่าลึกลงไปอย่างเงี้ย
มองไม่เห็น ค่ะ อืม ๆ ๆค่ะ
คิดว่าเป็นพื้นเรียบอาจจะ
ค่ะ
ขับไป
ค่ะ
อาจตกได้
อันนี้วิธีป้องกันน่ะค่ะ ท่านคิดว่าควรจะทำยังไงดีอะคะ จะทำ
ผมเองก็ได้ไปปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะโดยเฉพาะเทศบาลเองนะครับก็ได้เข้าไปคุยกับท่านนายกนะครับก็แนะนำท่านบอกให้ท่านรีบแก้ไขว่าเพราะว่าปัญหามันเกิดหลายครั้งแล้วนะครับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการขับรถไปแล้วเกิดตกพลาดพลั้งตกลงไปนะครับเกิดความเสียหายแต่เบื้องต้นเนี่ยคงต้องใช้งบประมาณนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันเหตุผมก็เลยให้ท่านเนี่ยจัดทำป้ายนะครับป้ายเตือนเพราะยังไม่มีเลย
อืม ใช่ค่ะ ป้ายเตือน
ดูนะครับเพราะบางทีถ้าถ้ามีการให้สัญญาณหรือให้สัญลักษณ์เนี่ยก็อาจจะช่วยลดความเสียหายตรงนี้ได้ครับ
อืม อาจจะมีป้ายเตือนบอกอะเนาะ แล้วก็จะได้ใช้ด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับเพราะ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 อีกอย่างมันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างพื้นที่สาธารณะกับพื้นที่ของเอกชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่จะไปทำอะไรก็ต้องผมผมก็เข้าใจท่านนายกนะครับว่า
อืม ๆ ๆค่ะ
ทางเทศบาลนะครับว่าต้องต้องมีการประสานงาน
อืม ค่ะ เอาล่ะค่ะ มีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ เรื่องของการใช้รถอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับในในพื้นที่ของเขตอำเภอวารินชำราบนะครับจากพื้นที่หน้าม.อุบลราชธานีจนถึงเขตแยกเจริญศรีนะครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
บริเวณที่เป็นทางโค้งนะฮะบางบางท่านอาจจะขับมาด้วยความเร็วอาอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางนะครับก็ยังไงก็ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับความเร็วนี่สำคัญครับ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านสารวัตรคะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ท่านพันตำรวจโทวรจักรจันทาทองนะคะ สารวัตรป้องกันปราบปราม ส-สภ.ย่อยเมืองศรีไคอำเภอวารินชำราบ อุบลราชธานีนะคะ
สวพอุบลช่วยประชาชน